สวัสดีครับ ผมเจียงใหม่ชาแนลนะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดเนาะพอดีไปซื้อของมาทำหม่าล่ากันนะครับ อันนี้ร้านของ น้องกระเจี๊ยบเปิ้ลขายนะครับ แต่ผมไม่แอล ก็เลยไปซื้อเมนูนี้มานะครับเราจะจัดทำย่างกินตอนเย็น อันนี้เป็นคางของปลาบึกนะครับปลาบึกเนาะครับพอดีว่าผมหั่นแล้วนะครับ ซื้อมากิโลปลาย เพราะว่ามันน่าจะมีใครกิน เพราะว่า มันมีแขกนะครับ วันนี้มันมีแขก ก็เลยเอามาทำหั่นเพื่อจะเสียบอย่างนี้นะครับ เพราะว่าที่ไปหั่นน่ะในเซ็นทรัลมันขายค่อนข้างจะแพงเนาะไม้10 บาทนี่ได้น้อยเดียวนะครับ ก็วันนี้เราก็เลยจะลองเอามาย่างแล้วก็ทำน้ำจิ้มสามรสกินกันนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังทำได้2ไม้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียบนี่ให้หมดเลยนะครับ แล้วจะเอาไปย่างตอนเย็น แล้วตอนเย็นนี่รู้สึกว่า จะทำแหมซักเมนูนึงนะครับแหมเมนูนั้นน่าจะเป็นเมนูแกงส้มนะครับ แกงส้มมะละกอนะครับก็รอดูนะครับว่า แหมบึ้นเมื่อแรงตอนค่ำครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราจะเตรียมตัวเนี้ยเสียบแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ ตอนเย็นๆนะครับเราจะเอามาย่างกันเนาะโอเคครับผมครับผม ตอนนี้เราก็เสียบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ประมาณ 20 กว่าไม้ครับ เป็นไม้ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ผม ไอ้ตัวเนี้ยบัเจ้าใดครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยทำแล้วเมื่อละ อันบอกว่าแม่ค้าเพิ่นบอกว่าให้มาถ่ายคลิป อันที่บ้านนี่สักวัน บอกว่ามีแผนยังครับผม แต่ที่แน่ๆนี่มือเกือบยิกครับผมมาเสียบมาล่าเป็น100 กว่าไม้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น คางปลาหมึกนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ย่างเป็นสูตรเป็นฮ้องว่า สูตรปลาหมึกย่างข้าวมิ้นนะครับข้าวมิ้นนี่จะเป็นข้าวมิ้นสดนะครับ ที่ผมใช้ทาเพราะว่าตัวนี้เขาจะเพิ่มสีเพิ่มสันของมันครับเพื่อสีมันออกเป็นเหลืองๆน่ากินนะครับ ครับผม ตัวนี้ผมใช้ข้าวมิ้นสดโขลกนะครับ แล้วก็ ผสมกับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ มันมีสีสันแล้วก็มีความมันขึ้นมานิดๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเหลืองขึ้นมาทันทีนะครับ ฮะ แล้วเดี๋ยวแหมสักกำนะครับเราทำตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปกาดกันนะครับ จะไปดู ว่าจะไปซื้อป๋า ไปซื้อที่จะมาทำแกงส้มนะครับ แกงส้มมะละกอนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตลาดนะครับ แล้วเดี๋ยวปิกมาก็จะมาทำกันเลยครับ ตัวนี้เรา ใส่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเซตมันใส่ตู้เย็นไว้เพื่อให้ มันเซตตัวของมันเข้าไปนะครับ และรสชาติมันจะได้อร่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักกำนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปกัดกันมาแล้วเดี๋ยวมาทำกันครับผมครับ ผมจากที่เราไปตลาดมาตะกี้นะครับบ่ได้ถ่ายเนาะครับเพราะแดดมันร้อนแล้วก็ คนมันนักนะครับก็ได้นี่เลยครับ ตามแผนที่วางไว้ตะกี้ก็คือเขาจะไปซื้อป่านะครับเป็นปลานิลนะครับไซส์งามครับไซส์กำลังสวยเลยครับแล้วก็ ซื้อมะละกอนะครับแล้วก็ซื้อพริกแกงส้มนะครับแต่จะพลาดเป้าหมายนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเป้าหมายผมไม่ใช่น้ำพริกตัวนี้นะครับจะต้องเป็นน้ำพริกแกงเหลืองนะครับแต่นี่มันมีแค่ตัวนี้นะครับก็เลยต้องซื้อมานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้แทนใส่ข้าวมิ้นไปให้มันเหลืองนะครับแล้วก็ซื้อน้ำพริกมา2อย่างนะครับพริกตัวนี้ก็คือเป็นพริกแดงกับพริกขี้หนูนะครับ เขาจะใช้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทำน้ำจิ้มซีฟู้ดของ ปลาหมึกนะครับที่ผมเอาไปเซตไว้ในตู้ละเดี๋ยวนี้เซตไว้ในตู้ละเดี๋ยวออกมากับพร้อมย่างเลยนะครับอันนี้กับพิเศษ มันนุนครับแกงเมืองบ้านเฮานี่เอาไว้แกง มื้อต่อไปนะครับอันนี้10 บาทถูกมากๆครับกาดเฮานะครับ <laughs> ก็ถ้าอยู่กัน 3-4 คนเนี่ยตัวเนี้ยมื้อหนึ่งก็คือซื้อหมูสัก20 บาทอันนี้10 บาท บักเกิน30 บาท กินข้าวกันอิ่มแล้วครับอันนี้นี่ขอแนะนำเลยว่ามันถูกมากนะครับก็เดี๋ยวเขาจะ ยกตัวเนี้ยเข้าไปลุยขอเข้าไปลุยในครัวตรงนี้สักวันหนึ่งนะครับ พอดีผมตั้งหม้อไว้แล้วนะครับผมอ่ะครับผมเดี๋ยวตัวผมมาเลยครับผม ครับผมหลังจากที่เราเข้ามาในครัวนะครับประเดี๋ยวนี้คือช่างภาพเผลอผมก็ได้ไปจัดการในเรื่องของมะละกอมาเรียบร้อยนะครับมะละกอนี่จริงๆจะทำได้หลายแบบนะจะผ่านก็ได้จะ เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้แต่ผมจะทำเป็นชิ้นวงกลมๆใหญ่ๆเหมือนโดนัทเลยนะครับ เอาละครับผมกันนี้ก็ น้ำที่ ผมทำไว้นะครับมันก็ได้เดือดแล้วนะครับ ผมมีคุมกันนะ เขาก็จะใส่พริกนี่ลงไป ง่ายๆเลยครับ ใส่ลงไปครับผมเพราะว่าเขาต้องการความเข้มข้นผมจะใส่ไป2ถุงเลย นะครับ และอันนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะโขลกน้ำพริกนี่เป็นน้ำจิ้มนะครับ3รสนะครับ โอเค ใส่ลงไปเลยครับ ทำอย่างรวดเร็วนะครับผม ตอนนี้เขาจะตีนี่ น้ำข้นมันแตกเลย ขั้นตอนง่ายๆทำแกงส้มนี่ไม่ยากครับผม ไม่ต้องได้ทำอะไรอย่างมากมายนะครับโอเค ตรงนี้ก็คือของผมเนี่ย คือจะใส่มะละกอลงไปเลยนะครับเอาง่ายๆเลยมะละกอเลย เพราะว่าอยากให้มะละกอมันเปื่อยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับผม ทีนี้ก็จะตามด้วยข้าวมิ้นที่ผมเตรียมไว้นะครับข้าวมิ้นนี่จะทำให้แกงมันเหลืองขึ้นนะครับ อ้าวครับผม เดี๋ยวเขาจะปิดกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าอย่างใดเขาจะถ้ามันสุกแล้วเขาจะใส่ป่าตรงนี้ลงไปขอให้มะละกอสุกก่อนเพราะป่าเนี่ยแป๊บเดียวมันสุกแล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวถ้า น้ำมันเดือด มะละกอสุกใส่ป่าลงไปนะครับเดี๋ยวปากันครับ ครับ หลังจากที่อันเรารอหม้อมันเดือดเนาะแต่จริงมันเดือดแล้วนะแต่ผมก็มาโขลกน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนี่ก็จะใส่พริกสองสีนะครับเป็นพริกตัวนี้ แล้วก็เป็นพริกตัวนี้นะครับอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงนะครับอันนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับ สองอย่างนะครับโขลกด้วยกันมีกระเทียมมีรากผักชีนะครับ แล้วผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนะครับตอนนี้เขาก็จะปรุงเลยนะครับเป็นน้ำจิ้มปรุงไว้ก่อนเลยผมใส่น้ำปลา ลงไปแล้วนะครับ โอเค ใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลามีกี่ยี่ห้อ ยังไม่บอก นะครับ โอเคครับผมช่วงวันหยุดนะครับใครที่หมูจะอย่างไงกิจกรรมว่างๆนะครับผมใส่มะนาวเปรี้ยวๆเลยนะครับ กิจกรรมว่างๆก็ลองทำกันดูได้ครับผม อ้าวช้อน อันนี้ผมใส่ชูรสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ ใช้ได้เลยครับ ครับเดี๋ยวให้ตักจากนี้แล้วเนาะ โอเคครับรสชาติมันกรอบเปรี้ยวๆหอมๆเผ็ดๆนะครับมันสามรสอยู่แล้วนะครับอันนี้ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบว่าโอ้เดี๋ยวกินกับปลาบึกเนี่ยอร่อยมากเลย คางปลาบึกย่างนะครับ โอเคนี่ครับผม แสงได้ก่อนครับเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคน้ำจิ้มของเราทำเรียบร้อยละ คราวนี้ถึงเปิดหม้อแล้วครับผม โอ้ช่างภาพดูในหม้อหน่อยอุ้ย ร้อนมากน้ำมันเดือดโมโหมากครับ อันนี้ผมตะกี้ผมใส่เพิ่มในส่วนของน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับแกงส้มมันต้องมีน้ำมะขามเปียกนะครับใส่ปากลงไปแล้วนะครับก็รอปดอย่างเดียวแล้วครับ รอฉันอย่างเดียวแล้วครับผมถ้าใส่ปลาลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าปลามันสุกแล้วก็เป็นอันที่ว่าแกงส้มนี่ก็จะเซตเลยนะครับจะเรียบร้อยตาม ขั้นตอนเพื่อนเพราะผมปรุงรสไว้แล้ว นะแถมประมาณสัก5 นาทีก็ว่า3 นาทีนี่ก็น่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดไว้นะครับเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกันนะครับทางนอกเนาะจะจิ้มกันพร้อมกับปลาหมึกนะครับเพื่อนฮ้องว่าคางปลาหมึกย่างนะครับ ข้าวมิ้นสดนะครับโอเคครับผม ตอนนี้เราก็จะมาทำเมนูนี้แล้วนะครับเป็นเมนูที่2ของเรานะครับที่ว่า ช่วงเวลาที่ว่า ร้านเจ้าของร้านเปิ้ลยังแบบตั้งโต๊ะเนี่ยเราจะย่างก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปย่างกันเนี่ย ลูกค้าเปิ้ลมาจะทำมาได้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะย่างเลย ปลาหมึกนะครับคางปลาหมึกย่างสมุนไพรนะครับเป็น ขมิ้นสดนะครับ โอ้ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับสีสันน่ากินเลยครับผมเขาจะย่างหมดนี่เลยครับผม แต่ที่หน้าแดงนี่ไม่ได้กินไม่ได้มีแอลกอฮอล์นะครับพอดีแดดร้อนขนาดเลยช่วงนี้ครับผม แดดร้อนมาก ครับ โอเคครับ ธรรมดาผมไม่แน่ใจว่าเป็นขายกันไหมเท่าใดนะครับแต่ผมไปหันที่เซ็นทรัลขายไม้10 บาทอะนิดเดียวเองครับผม โอเคครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็แบบต้องอย่างก็รอมันแห้งก็จะพลิกไปพลิกมานะครับเพราะว่ายังเหลือแหมหลายไม้อยู่นะครับยังเหลือแหมเยอะอยู่ อันนี้จะทำเป็นส่วนใหญ่จะต้องเป็นพวกกับแกล้มนะครับ แต่ค่ำๆอ่ะประมาณสัก5 โมงไป6 โมงเนาะสัก6 โมงนี่ให้ได้ละได้เวลาละแต่เดี๋ยวนี้ก็คือย่างไปก่อน เพราะว่าแหมสักกรรมนี้ก็คือลูกค้าหมาล่าเพิ่งจะมากันนะครับเขาบอกมาใส่ร้านน้องเปิ้ลทำรายการนะครับพอดีว่าร้านสันติการค้านะครับอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรนะครับสันกำแพงนะครับใครอยู่ใกล้ๆนี่มาอุดหนุนกันได้นะครับ ราคาถูกอร่อยนะครับผมขอโปรโมทให้หน่อยนึงเนาะ ครับผม อ่ะอันนี้เขาก็ค่อยกลับไปกลับมาเรื่อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสักกำภาพ ว่ามันสุกอย่างไรเราจะมาดูว่ามันน่ากินขนาดไหนนะครับโอเคครับผมมาแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ก็ได้ที่แล้วครับผมช่างภาพลองมาดูครับผมโอ้นี่ได้ที่ละ โอ้น่ากินมากครับโอ้ย หอมครับมันหอมข้าวมิ้นอ่ะ โอ้แล้วก็พอดีเลยย่างขนาดนี้กำลังพอดีครับถ้าเราย่างมือกว่านี้มันจะหดไปเนาะเนี่ย ตะกี้เราหั่นใส่ว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเป็นอีนอนอันนี้วันนี้ผมเป็นคนย่างเองเลยนะเป็นเชฟเองเลยโอเคครับ กำเดียวนะครับ เขาจะ2 เมนูนะครับ2 เมนูก็คือ ต้มแกงส้มปลานิลใส่มะละกอนะครับจะเสิร์ฟบนโต๊ะพร้อมกับคางปลาหมึกย่างนะครับ พร้อมกับน้ำจิ้ม3 รสที่ผมเตรียมมานะครับ อันนี้น้ำลายหกได้เลยนะครับ เพื่อมาเป็นการเสียเวลาผมขอจิ้มก่อนกำหนึ่งเอาไหนนี่อันนี้บอก ร้อนๆนะครับ น้ำจิ้ม3 รสเนี่ย กุ้ยเข้าไปเลยครับผม ดูนะครับ เหมาะมากครับผม ล้ำเหลือ ที่เป็นทำแน่นอนครับเพราะว่าของเขาเครื่องเขาเหมือนห่วงนะเขาใส่ของครบหมดเลย อันนี้ก็ กินกับ น้ำโคกนะครับเข้มหน่อย เอาเข้าแหมกัม นะครับคุยแบบนี้เลยช่างภาพ เห็นนะครับ ช่างภาพน้ำลายไหลเลย อันนี้ไว้ให้ช่างภาพสักกำ โอเคครับผมเบิร์มาค่ำ แล้วว่าสักกำเนี้ยมาเรียนในเวลา จาก6 โมงแล้ว5 โมงกว่า สักแหมเกินชั่วโมงเขาจะจับโต๊ะไปกินกันตั้งในนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเขาปากันทางในเนาะ ครับผมตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะครับที่เราจัดโต๊ะกันอาจจะช้านิดนึงแต่ โอเคเลยครับเพราะว่าตอนนี้พร้อมแล้วเพราะว่ารอ เจ้าของบ้านก็ยังมาเตื้อนะครับพอดีว่าเราก็จะกินกันก่อนเลยเพราะว่าอยู่กับช่างภาพช่างภาพเป็นมีธุระจะต้องทำนะครับดูกันครับผมอลังการกว่าครับ ปลาหมึกย่างนะครับคางปลาหมึกย่างสมุนไพร เรียกว่า ขมิ้นสดนะครับอันนี้ก็คือโอ้นี่ใหญ่มาก แกงส้มนะครับแกงส้ม ปลานิลครับกับ มะละกอนะครับเราจะชิมกันเลยนะครับ โอเคเราชิมกันเลย เอาไหนก่อนดีแต่ใจอยากกินตัวเนี้ย อันเนี้ยจ้องตั้งนานแล้วก่อนจะซื้อ ครับผม ชิมกันเลยนะครับ โอ้น้ำจิ้มหอมอ่ะ โอ้ยทำขายได้เลยเนี่ย มาน้ำจิ้มไปเยอะ สามรสจริงๆเค็มเปรี้ยวหวาน หอม เดี๋ยว กินน้ำเปล่าๆกินน้ำโคกก่อน บางๆไว้นิดนึงนะครับ เขียนนี่อร่อยจริง ไม่เหนียวนะ พอดีพอดีเลย ครับเดี๋ยวผมจะชิมนี่นะ อันนี้ผมใส่จริงๆอ่ะจะเอาทำเป็นแกงเหลือง แต่ว่า พริกมันไม่มีไปใส่แกงส้มแต่ว่าผมตำ ขมิ้นใส่ไปด้วย ร้อน มะละกอเปื่อยมาก หอม ขมิ้นแล้วก็เครื่องแกงส้มแล้วก็ปลาสดมากนะครับชิมปลานิดนึงเอามา ปลาอยู่ไหนใส่ไปตัวหนึ่งปลา โอเคเนี่ยปลา เนื้อปลาหวานมากครับ อร่อยครับผมเสียดายเนาะเราชิมคนเดียวมันต้องมีคนชิมหลายๆคนนะเมื่อกี้นัดกันแล้วแต่ว่าเขาน่าจะมาช้าเพราะว่าพอดีทางร้านเขาก็ต้องทำงานนะครับ วันนี้เราก็เลย ทำกันแบบจริงๆทำเต็มรูปแบบแล้วเดี๋ยวกลับมาเขากลับมาก็มานั่งกินกันแหละครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอชิมนี่อีกน้อยโอ้โหอร่อยจริงๆอันนี้กำลังหวานพอดีเลยนะผมว่าเพราะว่าย่างพอดีเลยอ่ะย่างแบบพอดีพอดีเลยเนี่ย เด็ดตรงน้ำจิ้มอ่ะ สุดยอดเลย ครับผมทริปนี้ ก็ จะขอขอบคุณครับสำหรับคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับผมคิดว่า ทำแล้วมีคนติดตามคนดูผมขอบคุณมากๆเลย จริงๆแล้ว ก็มีคนดูประมาณตรงเนี้ย เกือบจะ100 คน <laughs> แต่อยากมีคนดูเยอะๆ ผมก็ตั้งใจทำนะครับผมก็อยากขอฝากช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับแจ้งไว้ก่อนว่า บางทีบางอย่างอย่างเชียงใหม่ชาแนลเนี่ยเจียงใหม่ชาแนลเนี่ย ทีแรกอะ เราเป็นกลุ่มเพื่อนทำงานด้วยกัน คิดว่าจะทำคลิปด้วยกัน แต่พอดีว่า ทุกคนมันอาจจะไม่ match กัน หรือว่าภาระหน้าที่อาจจะไม่ตรงกัน หรือการงานไม่ตรงกัน ก็เลยกลายเป็นว่า คนนี้มาคนนี้ไม่ได้มาหรือว่ายังไงแต่ว่าเราก็จะร่วมงานกันเหมือนเดิมแหละ ถ้าถามว่ามีไปเที่ยวไปอะไรกัน เราก็จะถ่ายทำเหมือนเดิม แต่ช่องอาจจะเปลี่ยนชื่อไปนะครับ เพราะว่า ในส่วนของผมชอบทำกับข้าวนะครับ แต่เที่ยวก็ได้อยู่ แต่ว่าจะทำให้หมดแหละ ทั้งตกปลาทั้งทำกับข้าวทั้งเที่ยวต่างๆ นานาได้หมดเลย โอเคนะครับทริปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ติดตามคลิปต่อ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're.